เพื่อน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 ข้างบนนั่นเลยครับ สวยเพื่อน โอ้ผมรอดได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ให้ตายเถอะขึ้นมาเจอสองคนเฉยเลยครับ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ต้องห่วงครับสหาย มีผมอยู่ใกล้ๆเท่ากับว่าปลอดภัยครับ เอาเขาไปไหนวะน่ะ ไม่ต้องงงเพื่อน ผมมารอดักเองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ้าว โอ้โห ผมว่าผมก็ยิงโดนหัวเขาอยู่นะครับ เอ้าคนละตี้เหรอครับเนี่ย
Gas is moving. Enemy U A V active.
อย่างนี้ก็สวยดิเพื่อน
One of your allies is back in the game.
เป็นยังไงล่ะเพื่อนผมเฟี้ยวไหมล่ะครับ เปลี่ยนกระสุนปืนให้เรียบร้อยท่านผู้ชมศัตรูอยู่ข้างบนสุดเลยครับ ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าผมเดินไปข้างหน้าผมจะเจอเขาปะวะ
Gas is Relocating the safe zone.
โอเคครับรู้เรื่อง
Drop them wherever there's green smoke. Squad member.
นี่เองอยากคิวผมขนาดนั้นเลยเหรอครับสหาย รู้จักปืนกลลดแรงดีดไหมเพื่อนฮะ
Cover your tracks. Enemy U A V
ให้ตายเถอะท่านผู้ชม
twenty-five remain.
ใจเย็นได้ครับไม่จำเป็นต้องรีบ
Enemy dropping into the A O. Contract time expired. The target's been lost.
โอ้โห ผมน่าจะรีบเดินว่ะ ใจเย็นได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรีบ
Squad member is redeployed.
ไม่ต้องงง ไอ้หนุ่ม ไม่ต้องงงครับ
Enemy dropping into the A O.
เออ เอาดิ
One of your allies is back in the game.
ถ้าเองอยากจะวัดสุดกับผมอะผมก็วัดสุดได้เสมอครับ
Relocating the safe zone.
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ติดนะ โอ้โห ท่านผู้ชมเขาแคมป์กันสามคนเลยเหรอวะน่ะ หมดไปแล้วเว้ยหนึ่งตี้ เอ้า ก็คิดว่าน็อกแล้วซะอีก ใครใช้ให้เองยิงหน้าต่างกันฮะ ก็ต้องสั่งสอนกันสักนิดนึงครับ นี่เองพวกเดียวกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
Reinforcements are on the way.
I'm taking fire.
You're the last one standing, soldier. Survive until others
ไอ้บ้าเอ้ย เกาะผมหมดแล้วครับ
twenty-four armored truck deployment. Green smoke.
โอ้โห โดน อาร์ พี จี ครับท่านผู้ชม Help me Help me
Squad member is redeploying.
แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน เดี๋ยวไปช่วยครับ
For you. Enemy cluster strike. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ช่วยด้วยเพื่อน
Reinforcements are on the way. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Watch your six. Resurgence will be gone.
ชั้นล่างยังมีอีกนะเพื่อน ให้ตายเถอะ
Enemy dropping into the A O.
นั่นไงผมว่าแล้ว
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.